สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณเคนในเกม LINE Ranger นะครับ อันนี้ผมก็ล็อกอินของขวัญปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับ ตู้รวม Ranger ธาตุแสงก็มา อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดรับ นี่ก่อนนะครับ อ่า ของรางวัลนะครับ ก็จะได้เป็นตั๋วกาชาดสองใบ และก็ เดี๋ยวเราก็จะไปกดรับ อ่า ตัว Ranger Token นะครับ เอ็น เอฟ ที Moon เปียง เหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้เราก็จะได้กาชากันตามแผนนะครับ แผนที่เราวางไว้คือจะกาชาตู้แสงให้ได้สักประมาณ สิบ ครั้ง ตู้มืดให้ได้สัก สิบ ครั้งนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นตู้แสงนะครับ คิวตู้แสง ตู้แสง อ่า มูลจะนักปั่นนี่ก็เก่งเหมือนกันนะครับ พอใช้ได้ แล้วก็แซลลี่ไอดอล แล้วก็จะมีไก่ทองนะครับ แล้วก็จะมีบาวร็อกนะครับ อ่า ส่วนมูลอัศวินก็พอใช้ได้นะครับ เป็นตัวผลักกระเด็นนะครับ แล้วก็เป็นตัวตัดแร่นะครับ อืม ถือว่าเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่ง ในตู้แสงนี่นะครับ เราก็คาดหวัง ไก่ทองก่อนเลยแล้วกัน ไหนๆก็จะได้มีตัวผลักกระเด็น damage ตัวป่วนหน่อยครับ นี่รอเวลาก่อนนะครับ ผมกดตามเลิกงามรามดี ไป ไปลุยกันเลย นั่น เอามาธาตุแสง เจ๋งๆมาหน่อยครับ เอาอัศวินก็ได้ครับ ป้าบ อืม อีกังคอย โอ้ย มูล กันบิน ไม่เอา เราเล่นทีมบินครับ ไม่อยากได้กันบิน อันนี้ก็ต้องพึ่งดวงกันหน่อยนะครับ เขาว่ากดติดติดกันแล้วมันจะออกอะ สี่ห้าตัวจะออก ไม่รู้จะออกจริงป่ะครับ เค เอส เอ็ม ก็ได้นะครับ ตอนนี้ขอให้เป็นแค่ธาตุแสงแล้วครับ ตัวกาชาเรามีไม่เยอะนะครับ ไป มา เอ้ย โอ้โห เรนเจอร์ รีอายุคดึก อ่า พอก่อน พอก่อนครับ นี่ อ่า อีเวนต์มานะฮะ เป็นอีเวนต์วิ่งนะครับ แต่เป็นอีเวนต์ธาตุไฟนะครับ ดูจากสีแดงนะครับ แต่ว่าเราไม่มีตัวอะไรนะฮะ เราจะพาไปลองวิ่งดูนะครับ ว่าเราจะวิ่งได้เท่าไหร่ สำหรับมือใหม่หัดวิ่งครั้งแรกนะครับ เนี่ยนะ เราก็จะเล่นแบบง่ายสุดเลยนะครับ จัดแม็กเท่าที่มีนะครับ ปกติทีมวิ่งนะฮะ เราจะต้องใส่ option วิ่งสักสองจุดนะฮะ ก็คือรองเท้ารถวิ่ง และช่องสุดท้ายเป็นนาฬิกาก็ดีนะครับ แล้วก็ช่องหน้าให้ใส่เป็นเพิ่มพลังชีวิตกับพลังโจมตีหรือไม่ก็พลังโจมตีเวทนะครับ ตัวโจมตีสายเวทจะทำตีป้อมได้แรงนะครับ จำเป็นต้องใส่มา ถ้าเรามีตัวเยอะๆเนี่ยฮะ เราก็จะแบ่งทีมได้นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีตัวอะไรเลยนะครับ เราก็จะพยายามยัดลงไปให้หมด แล้วก็ดูว่าวิ่งรอบแรกของเรานะครับ จะไปได้เสาที่เท่าไรกัน เห็น item ข้างบนนะครับ item ข้างบนนะฮะ ตัวแรกจะเป็นฟื้นพลังนะครับ ตัวที่สองจะเพิ่มความเร็วนะครับ ตัวที่สามอะฮะ จะเป็นอมตะเอาไว้กันตรงป้อมที่เป็นป้อมพิษนะครับ แล้วก็อันที่สี่ก็จะเป็น damage ใส่เสานะครับ เป็นจรวดพุ่งลงมาเนี่ยฮะ เวลาถึงเสาปุ๊บยิงจรวดลงไปตู้มก็จะเพิ่ม damage ใส่เสาไปนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ขยันเล่นและกดเองนะครับ แต่อันนี้เราก็ จริงๆมันก็คาดหวังอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นทีมเริ่มต้นเราก็เล่นไปเท่าที่มีเนี่ยฮะ สามร้อยห้าเมตรนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับว่าตอนนี้เราทำ พี ร้อยไปกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะจับตัวโคนี่ฮะ เนี่ยฮะ ตอนแรกมันยังไม่มีธาตุ ตอนนี้อัพเป็นธาตุมืดแล้วนะครับ อ่า แต่เรายังยังไม่อัพนะครับ แค่เอออธิบายเฉยๆ แล้วก็เนี่ยฮะ จับมารวมให้เป็น พี ร้อยไปก่อนนะครับ แล้วก็คิดว่าเราก็มาดูทีม พี ร้อย ตอนนี้จะได้แค่ สี่ร้อย นะครับ เพราะว่าจะมีโคนี่ แซนดี้ คาราล่า บาวนะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งยังไม่มีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมว่าว่าจะปั้นตัวต่อไปก็น่าจะปั้นเออไปเก็บเจสสิก้าเนี่ยครับผม ให้ได้ทีม พี ร้อย ก่อนนะครับ ทีมแรก อ่า เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะพอเก็บรวบรวมเจสสิก้าเสร็จผมจะย้ายไปอยู่ฝั่ง B นะครับ ในแต่ละวันเนี่ยนะฮะ ผมก็จะมาห้องทดลองรับทุกวันนะฮะ มา refresh พวกนี้ครับผม เพื่อเผื่อจะได้เป็นช่องที่ดีที่สุดนะฮะ แล้วเราค่อยลุย เอ้ย เราค่อยกดให้ได้กบ พอได้กบเราก็จะมาล่ากบกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรก็ เออรีขนนกก็เนี่ยฮะ กดรับขนนกไปแบบต่ำสุดนะคะ แล้วเราไปดูที่ พี วี พี กันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ อ่า รอบนี้เราขึ้นมาทองสองรอบแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุย ลีกทองสองกันดีกว่า ลองหา พี วี พี ที่สมน้ำสมเนื้อกับทีมเรา ซึ่งมันมันก็หาได้นะครับ แต่มันหาได้น้อยฮะ อืม ก็ไปลุยกันเลย เนี่ยฮะ เรียกเรียกตาม step นะครับ ตัวบินก่อนเลยโคนี่บินเสร็จแล้วก็เรียกตัวไม่ขวางนะครับ ครับน้ำแข็งแช่ก่อนครับ เรียกตัว อ่า บอสมาช่วยนะครับ เราจะได้อ่ามีตัวมายื้อฮะ ดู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 ไหวไหมไหวไหมไหวไหม เอ้ย โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ ชนะครับ แล้ว ผมก็คงเล่นให้มันชนะทิ้งเอาไว้แค่นี้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็เออใกล้จบใกล้หมดเวลาแล้วคงไม่มีใครมาตีสักเท่าไหร่นะลีกเราไม่ได้สูงมาก แล้วคลิปหน้าเราก็จะพามาดูเกี่ยวกับว่าวิธีการเล่นของการสตาร์ตต้นต้นลีกนะครับ ว่าเราต้องไปรับอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่า อย่าลืมฝากติดตามและกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ